ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับ ขอบคุณบันหักบอย ศิริชัยขอบคุณพี่สาว จากกรุงเทพเด้อ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ จากพี่พี่น้องๆรอยยิ้มเสียงปรบมือความรู้สึกดีๆที่พี่น้องยิบยื่นให้ลูกหลานเจ้าคณะหมอลำใจเกินร้อยให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
ดนตรีลงปงไว้รายการใหญ่เข้ามาถึง ศิลปะชาวอีสานยกคู่กันมานานแล้ว หลักคนอีสานทางกำเปินเอิญว่าหมอลำศิลปะประจำถิ่นศิลปินภาคพื้นสืบสานไว้ให้อยู่นาน คำพญาพื้นบ้านจับมาใส่เป็นคำก่อนอุทาหรณ์คติธรรมเป็นเหลืองล่ำในคืนนี้ น้ำตาลูกสะใภ้ น้ำใจแม่ยาลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยนำมาสมโพธิประดับเกียรติในงาน ฉากแรกกล่าวมาที่เศรษฐีใหญ่ทางเมืองจันทร์ใจกระสันสร้างลูกไผ่หาเรื่องอยู่บ่อเศร้า คุณนายเจ้าดุดเดือดเป็นซื่อนิรุตแม่นลูกไส้วาสนาแม่นลูกไผ่ในตอนต้นตอนนิทานฉากนี่กล่าวมาที่คุณนายดุดเดือนมอบหน้าที่ให้คุณเพ็ญนภาพองพันธ์รับบทบาททำการแสดง น้ำตาลูกสะใภ้น้ำใจแม่ยา
เมื่อนี้ท้องฟ้าแจ้งดวงดาวเด่นหน้าผาขาว แสงแผ้วพราวแวววับระยับตาอยู่บนฟ้า ช่วงเวลามาถึงแล้วการแสดงภาคพื้นเก่า น้ำพญาของผู้เฒ่าจำเอาได้มาใส่ก่อน อุทาหรณ์ผสมแง่คติธรรมอันล้ำค่า มีฉากหลักบทมายา ทั้งโศกสันลั่นทดพร้อมเอามาเข้าให้ค่ากัน คือในมือนี้นั้นดูดเดือนน้ำบ่เดือดร้อนในสิ่งประการใด มีแต่แนวคาใจเรื่องเดียวที่ยังค้าง ก็คือทางนางไผ่ ฉันนี่บ่พอใจโตมันนั่นดอกพอหน่อย ลูกชายฉันเปรียบดังพลอยมันเปรียบเหมือนตะกัวเก บอกควรเดสิคู่กัน แต่ว่ามือนี้นั่นฉันมีเรื่องสิปรึกษา หาคนงานมาเก็บหมู่ผลพลาไม้ ตอนนี้ขอสรุปไว้ ขอให้ฟังไปเอาเด้อยา ฉันสิเป็นคนพา แฟนแฟนเขาสู่เรื่อง ในวันนี้อย่าห่วงนอน เด้อแฟน
ขอโทษค่ะคุณนาย
สบายดีค่ะ ฉันเองก็คือคุณนายดุจเดือน ซึ่งเป็นเจ้าของสวนผลไม้ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีแห่งนี้ ดุจเดือนเองมีลูกอยู่สองคน ลูกชายคนโตนั่นก็คือนิรุตส่วนลูกสาวคนที่สองนั่นก็คือหนูน้องนุช และก็บุษบา นิรุตน่ะ เขามีเมียก็คือวาสนา ถ้าจะเว้าเรื่องวาสนานะ บอกคำเดียวเลยว่าฉันไม่ชอบ แต่เขาน่ะมีน้องสาวมาอยู่ด้วยนั่นก็คือผกามาศ หนูผกามาศนี่นะเขาน่ะทั้งสวยทั้งเก่ง ฉันน่ะชอบ
แม่จ๋า แม่นแม่เป็นอีหยังคือบ่มักพี่วาสนาแท้ละแม่ พี่วาสนาน่ะเพิ่นเป็นคนขยันขันแข็ง เข้าสวนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ตั้งแต่เช้าจนค่ำพุ่นเด้ละแม่
นี่น้องนุช ถ้าเป็นไปได้อย่าเอ่ยซื้อนี่ให้แม่ได้ยินเข้าใจบ่ แล้วนี่นุชจะไปใส่หึ
คุณนาย คุณนาย
อ้าววางเลยยายบึง
เจ้าก็ถ้าพระจมหายจมดีแท้เจ้าเป็นญาณเจ้าสร้างหลายแต่จังวิวาสนาสร้างหลายที
อ้าวถามหาแตกหยังบ่นี่
ท่านเจ้าเคยเป็นลูกไผ่คนบ่
ไม่ก็เคยแล้วเนาะ
ท่านเจ้าเคยเป็นลูกไผ่ท่านยาเจ้าด่าดีเสียงดีเจ้าที่เฮ็ดจังได
เตะตกเฮียน
เออเจ้ากะระวังปากเจ้าดีฮัดเจ้าลูกไผ่เสียตัวเพี้ยน
ไว้ ไอ้บึงเนี่ยมาหาเบาไปทัว
เป็นยาคน
นี่รุดไปใส่ลูก
แม่ครับ นี่รุดกับวาสนาพร้อมกับลูกๆไหวครับแม่
อ่าจะเลื่อนเถอะลูก นี่รุด
ครับแม่
เรื่องที่แม่ให้เจ้าไปหาคนงานน่ะเป็นจังไดลูก
เรื่องคนงานแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับนี่รุดน่ะได้ให้ไอ้นะเอื้อยน้ำนะครับ ไปติดต่อคนงานทางบ้านเกิดของวาสนาไว้แล้วอีกสี่หามือ กับคงสิมาหอดสวนผลไม้เขาแล้วครับ
อ๋อ ดีดีลูก แอนตีน้ำ
ง่ายมองนั่งอยู่ค่ะคุณนายเขาเอาไว้สูงโพด คุณนายขาเดี๋ยวนี้อีฉันได้ติดต่อคนการคนงานไปเรียบร้อยแล้วเลยมาสิมาขอเบิกเงินค่ารถกลับบ้านสะดอกค่ะคุณนาย
อืมอนุญาตให้แต่ว่าเรื่องเงิน รอโอนนะคะ
รอโอน มาเบาคือผู้นางอยู่ห่านพาแถค่ะคุณนาย
นิรุต
ครับแม่
มือนี้น่ะนิรุตน่ะบ่ต้องไปสวนผลไม้นะลูก แม่น่ะสิให้นิรุตน่ะพาแม่ไปทำธุระในเมืองแม่มีนัดกับเฒ่าแก่เล่งนะลูก
แม่ครับ แล้ววาสนาสิไปในสวนกับผู้ใดครับแม่ วาสนาแห่งบ่สบายอยู่เด้ครับ
บ่เป็นอย่างดอกค่ะพี่รุธ วาสนานับไปสวนคนเดียวก็ได้ ให้พี่รุธนะพาคุณแม่ไปทำธุระสา
พี่พัฒน์ณัฐพงษ์ มื้อนี้ลูกทั้งสองคนบ่ได้ไปโรงเรียนแม่นบ่ลูก พอดีเลย เข้าไปในสวนเป็นหมู่แม่ ดูแลแม่แทนพ่อเด้อลูกเด้อ
พี่พัฒน์ณัฐพงษ์หลานย่า ตั้งใจเรียนให้ดีนะลูก สิได้มีความรู้ สิไม่ได้สมองหน่อยคือคนบางคนเข้าใจบอก
แม่ครับ ดูท่าทางยาคือจังบ่ชอบแม่เอาสิเลย เป็นอย่างเพิ่นคือบ่มักแม่ครับผมเป็นเพิ่นเว้าใส่แม่ทุกมื้อเลยครับแม่
บ่มีหยังดอกลูก แม่ยาน่ะเพิ่นสงสงสัยว่าเพิ่นน่ะสิเครียดเรื่องการเรื่องงานก็เลยเห็นให้อารมณ์บ่ดีซื่อๆดอกบ่ต้องไปซ่าเพิ่นดอกลูก
ครับแม่
แต่ว่าพี่พัฒน์ณัฐพงษ์ ถ้าอยากให้ย่าฮักหลายๆแล้วก็ ลูกสองคนน่ะตั้งใจเรียนให้ดีๆนะ
ครับแม่แม่บ่ต้องห่วงดอกครับณัฐพงษ์กับอ้ายสิตั้งใจเรียนสิบ่ได้พ่อกับแม่ผิดหวังดอกครับแม่
ลูกหลา เรียนให้มันได้เกรดหนึ่งทุกตัวเด้อ
เอาก็เอาหน่อยเถอะเอา
เอาการเรียนต้องให้มันยืนหนึ่งตัวฮะ
สิมาเอาเกรดหนึ่งจังไดอีเบือง
เออเอาเกรดสิบซะสนะ
เกรดสี่ เอาละเอื้อย
นะ
เอาจังสี่ซะบ่ต้องมาโสกันโดนเด้
ไป จ้า
เดี๋ยวแม่ยาเพิ่นมาเห็นเพิ่นสิบ่พอใจอีกละ เป้าไปเฮ็ดงานกันดีกว่าไป
จ้าจ้า
วาสนาหัวคักแท้ ในเรื่องที่เป็นไป ความในใจบ่ยอมเผยสิเฮ็ดเฉยเนาะเอาไว้ คอยดูไปข้างหน้า แล้วแต่บุญพลังสิมาตุ่มมา อง ในหัวใจยังจดจอบ่อยากมางห่างอายใจดวงนี้หักพี่ชาย ถึงแม่นยาเพิ่นสิหายอยากให้พายกายนี้ ถ้าชีวิตบ่ทันสูงสิอยู่ทนไปจนได้ คอยดูไปเด้อป่า คนสวาสนา สิทนได้หรือบ่ ติดตามไปเด้อพอบทละครเรื่องนี้ สิดีหายแม่นสำใด พี่น้องเอ้ย
ขอเสียงคนมักมวนแน่แล้ว จากแดนอีสานกันดานพลัดถิ่นหนุ่มนาชาวดินเข้าสู่เมืองหลวงหวังขายแรงงานเจ็บเงินเสียงดวงแวะขอผมพวงสาวหน้าแฟนพี่คำมันสัญญา ก่อนได้ลาจากน้องนางรับปากสิเป็นคนดีรออายคนเดียวจะนานกี่ปีหวังรมชีวีบ่มีเปลี่ยนแปลงอายเจ็บความฝันนั่นดนเข้ากรุงเป้าหมายที่มุ่งรอไม่นานคำแพงเก็บคำสัญญาเติมหักเติมแหงหัวใจกล้าแกล้งงานนั้นบอกกลัวพอถึงวันนี้ทั้งบ้านโทรมาเออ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  เออ พอถึงวันนี้ทางบ้านโทรมาไอ้ซ้ำเป็นบ้าพอหัวคำแพงสิเข้าวิวาเป็นเจ้าสาวป้ายแดงหัวใจกล้า นักบอกดู เป็นหยังเจ้าจังมาตัวต้มพี่เป็นหยังเจ้าจังมาตัวต้มพี่หลอกให้หนีจากบ้านบ่นานมือก็เปลี่ยนไป สัญญาไว้สั่งลืมในได้ง่ายหลอกให้ทั้งบักอายงมเสืออยู่ผู้เดียวหวานคนเปรี้ยวเจ้าผะตื้มแต่ความมองหอดบ่เลี้ยวบ้ามอง อายซ้ำตายอย่าหลงเจ้า ขอบคุณและวันน้ำใจจากบ้านฮักวี่เด้อ
ครับพี่น้องครับ มาอื่นทีมงานหมอลำใจเกินร้อยสิแสดงอีกคืนหนึ่งขอเสียงผู้สิมามวนอีกเนี่ยเด้อ <laughs> โอ้ยลิ้นกับพันกันเด้อบัดนี้ ยุคของคอมพิวเตอร์สมัยใหม่อินเทอร์เน็ตยุคของแพงเพราะบ้านเพชรเม็ดเงินบ่มีค่า ของในนาอยู่กลางบ้านตึกอาคารอยู่กลางทุ่ง ยกสาวใส่ผ้าถุงแบบย่านน้ำกระโปรงสั้นดุงเขิน หนทางเดินบ่มีแล้วถนนแดงคือแบบเก่า สมัยมาปงเขา เสาออกดอกเด้อแม่ป่างัวน้อยดื่มน้ำมัน ขอสรุปสั้นๆบรรยายแบบง่ายๆบ่อยากเบ้าไปหลาย ย่านพายกินข้างสวงกระเป๋าน้อยสิเป่าแป่นเดนอ คอยนี้อุกอังแขนแน่นคักในอุลามีปัญหามาทับถมระหว่างครัวเฮือนหน่อย จัก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ว่ากรรมอีหยังคอยมีเมียก็เป็นลอย มีลูกสามอ่อนน้อยเนาห้องอยู่ดอม ทั้งครอบครัวกับบ่พร้อม ย้อนว่าทุกข์อุกกะใจหาสบายแพ้ผืนสีดงน้ำบ่มีใด มันจนใจทั้งตัวคอย รู้ตนลูกกำพอยไว้ดอน้อยทั้งสามอ่อน ขึ้นไปลายมาอ่อนซ้อน เฮามันจนนอคักแท้ บ่มีแม่ กะทั้งเฮือนเด้นอยเอ้ย นี่นอ บ่อยากเว้าพื้นนายสั่งมานายสตาโตจักพะโลแนวใดสั่งมาจนเอาเหลือหาย จนทั้งไก่ก็พ่อแล้วจนทั้งใจอีกซ้ำเติมมาอุกใจคักแท้ยันเปลี่ยนบ้าพวกบ่เศร้าแท้แล้ว พี่น้องเอ้ยผู้ขานี่ก็คือตาพงส่วนครูชีวิตก็คือยายเพชร ตอนนี้ ลูกของเฮาไว้ทั้งใดเบิดเนื้อเถ่าเพชรเอ้ย
มะลิกับมาไล่กำลังเฮ็ดกับเขาวอยู่ แต่ว่ากิติกับน้อยกับเด็กน้อยซุ่มนั่นจักพากันไปไถบ่เห็นหน้าเด้เดียวนี่
อ้าว
พยายามเบ็ด
กิตติมาลีมาไล่ออกมาหาพ่อได้เร็วนั่งก่อนลูกนั่งก่อน โอ้พากันไปใส่มาเนาะลูก
พ่อครับแม่ครับกิตตีไหวครับ
ไหวพาเถอะลูกเอ้ย เอาล่ะ
ค่ะ
เมื่อนี้พอเอื้อนเจ้ามานี่พอมีเรื่องสิปรึกษาเจ้าสเน่กิติ
มีเรื่องยังครับพ่อ
คือว่าจังสีดอกเจน้ำนี่ไปทำงานอยู่จันทบุรีได้กลับมาบ้านมาหาคนงานเพิ่มนี่พอนี่อยากให้เจ้าไปทำงานครับเจน้ำสิไปบ่
พ่อครับเรื่องไปเหตุการณ์เหตุงานกิตติสิไปครับพ่อแต่ว่า ผมเป็นห่วงพ่อกับแม่แล้วอีกอย่างมาลีกับมาไล่ก็ยังเป็นสาวเป็นนางผมเป็นห่วงน้องครับพ่อ
อายกิติจ๋าบ่ต้องเป็นห่วงมาลีมาไล่ดอกอายอายไปเฮ็ดงานน่ะมันก็ดีคือกันได้อายส่วนพ่อกับแม่เนี่ยมาลีมาไล่ก็สิเป็นคนเบิ่งเองดอกไปเฮ็ดงานรถอายเฮาสิได้มีเงินน่ะมาใส่พ่อกำนันเพิ่นเด้
ไอ้กิติ เจ้านี่นะเพิ่นก็มาทวงเงินเฮาอยู่ซุเดือน ทางบ้านเฮาก็จักสิหาทางใดให้ไอายไปเฮ็ดงานนำเพิ่นก็ดีได้อาย
นี่ล่ะหนี้สินเป็นปีแล้วพอกับว่ามีเงินเป็นไทยดอกเบี้ยเพิ่นจักเทื่อ เฒ่าเพชรเจ้ามีความคิดว่าจังใดอยู่นี่เฒ่า
เท่าพงเอ้ยข่อยนี่ซอยบ่ได้แล้วแต่สิจัดการ แล้วแต่ลูกทั้งสามสิเฮ็ดทำหาเลี้ยง ขอแต่เพียงลูกหน่อยสบายใจข่อยบ่ว่า สิไปหาเฮ็ดสร้างทั้งข่อยแห่งว่าดี ครอบครัวเฮาทุกมือนี้การเป็นอยู่กะขัดสน อาศัยคนสิสงสารแม่นบ่มีพ่อน้อย หากสิค่อยบุญอยู่ ให้คนอื่นมาสู่ของตายแท้ตัวค่อยว่า เรื่องครัวเฮือนแล้วแต่พวกเจ้าสา ค่อยนี่นะบ่ได้คัน คันลูกลาว่าสิไป เออ ลูกแม่เอ้ย กิตติเอ้ยแม่ว่าลูกไปเหตุการณ์เหตุงานก็ดีได้ลูกลาครอบครัวเฮามันทุกข์มันยากคันได้เงินได้ทองแล้วครอบครัวเฮาก็สิดีขึ้นกว่านี้แม่ลูก
ดอน
เอาเสียงไป
พ่อใหญ่ผง
เสียงไผมาป่ะ
เออเสียง
แม่ใหญ่เพชร
เสียงไปล่ะพ่อ
เอาควัดไปใส่เบิดไก่มาแตกงาญาอยู่ใต้ตารางจังซี
แม่นเสียงผู้ใดมาห้องอยู่แต่รางเรา
ผู้ใดมาล่ะ
โอ๊ย
เอาเนียง
เอิ้นผู้ใดหนิ่ง
กะเอิ้นมึงไอ้ตัวเน่งแม่
กราบซุ่มกูเดี๋ยวนี้
กาเพชรหยัง
บ่ให้เกียรติ
เอามึงสิกูเอิ้นว่าจังไหนล่ะ
เน่งมิตรพ่อกับแม่กูเอิ้นเท่านั้น
เอามึงซื้อว่าหยังเดียวเนี่ย
เจ๊น้ำรถตู้ซิ่ง
เอามึงเปลี่ยนซื้อไหมล่ะทีเน่ง
ฮ่า
โอ้น้ำน้ำ โอ้ย
ดอน
ไม่หยัง
มึงใส่น้ำหอมกินอย่างมัดขิวคือแม่แข้งคอแท้
โอ้ยป้าแต่กูบังจะของในหามเอ้ย
แม่หยัง
เหม็นคักเหม็นเนี่ยกูนึกว่าหมาตาย
ขอโทษหลายๆกูขี่รถปรับอากาศมา
รถปรับอากาศ
แค่
ปรับแบบไหนบัดเนี่ย
ปรับตามอากาศ
หุ้ยมาหยังก็ว่าปั๊บปั๊บขึ้นเฮียนก่อน
พ่อใหญ่ผงกับแม่ใหญ่เพียรอยู่บ่
อยู่อยู่
ตี
อืม
ใสใสใส
ป้าดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
มึงสั่งมาขากูติซุ่มนี่
กูไม่ได้สั่ง
ผู้ใดสั่ง
ตัดเอง
เลิศ
อาโถ มาดำเครื่องเมืองอยู่แท้บัดนี้
เป็นจังไหนคือทานเปิดไม่บ่
<laughs> มามาเจน่ะมานั่งก่อนนั่งก่อน
มือนี่ละ มือนี่ละเจอกูมือนี่ละเจอกู
กูไม่หมดแค่นี้หรอกค่ะ
เจน้ำ
อา
จ้า
สุดนี่นี่เมดผ่าจักเม็ดเนาะ
จะปากหัวหน้าสิหักเงินผ่าวงผ่าวง
นั่ง นั่งได้บ่นอบัดนี้ หาคนงานได้แต่ได้เกียร์น้ำจะนี่
อันคอยโทรหาเจ้าหาได้แล้ววตีคนงาน
แม่นแล้วสิเอาลูกหลานแหละไปทำงานน้ำ
เอาลูกหลานเจ้าของ
แม่น
อันแม่นมิแต่เจ้าว่าท่านได้ปรึกษาลูกเต้าไปเขาสิไปน้ำเจ้าบอ
อ้าวกิตติแม่นลูกสิไปทำงานกับเจน้ำบ่อยู่นี่
กิตติสิไปอยู่หรอกครับพ่ออาโชคดีสิได้เงินมาใส่หนี้เพิ่น
เออก็ว่าจังสันนะแม่ลูก
พ่อไง
เป็นหยัง
บ่ได้ทาโดนดิ
เอาบ่ได้ทาโดนไปเล่นบ่
มามือนี่ไปมือนี่ว่าสั้นเถอไป
มามือนี่ไปมือนี่
มารีมาไล่ ไปเก็บเสื้อผ้าให้อ้ายเมื่อแรกนี่เจน้ำสิเดินทางไปจันทบุรีไปออกเดินทางมื่อนี้เลย
ตำแก้วกับปูใหญ่ๆด้วยล่ะ
กิตติอดทนได้ งั้นสิหนักปานใดตัวผมนี่ก็ยอมซอย เรื่องครอบครัวบ่ยอมปล่อยให้ความจนอยากให้เขามาไกลอย่างแน่นอน ขอแต่เพียงแก้วก่อนพ่อกับแม่ให้รอผม ลูกสิไปทำงานส่งเงินมาทางบ้าน
ตั้งใจเด้อบักหลาเด้อ
ให้ค่อยลูกเด้อเจ้า ผมรับรองว่าสิเอาเงินก่อนมาฝากทาน สัญญาว่าบ่ไปนานขอสองเดือนเพียงเท่านั้น สิขึ้นบ้าน แม่นเต่ามา เออ เดโล นี่
อากาศดีในตอนเช้าแสงสว่างก็เต็มตา สาวภากานั่งโลกตื่นนอนแต่ตอนเช้า ตอนนี้เบาบางแล้วเรื่องจัดการงานแบ่ง ใส่คนงานจัดแต่งออกเก็บผลมากมายใน ว่าดอกที่สวน แบ่งงานเสร็จครบถ้วนมีแนวปวนอยู่ในใจ จากสิทำแบบใด ให้ถึกใจเจ้าของแท้ ย้อนในใจนี่มันแย่อากพี่เคยผู้โลภลอ มาอกใจดีโน ทั้งสงสารผู้เอื่อยแต่ใจนั้นแห่งมักเอง มาเมื่อนี้ฉันสิเว้าให้เก่งแถลงเรื่องให้มันใส ฉันพอใจพี่เคยคักมักหลายสิตายแล้ว ขันทนไปย่านใจแป้วแพ้ในใจย่านบ่สวง ฉันต้องใส่เล่บวง เอาเป็นผัวให้ได้ คนใดนั้น สิเหตุอับ พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ้ยอันว่าปัญหาธุรกิจต่างๆนั้นพระกามาศสามารถจัดการได้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ว่าไม่อยู่อย่างเดียวที่พระกามาศบ่เคยจัดการได้เลยนั่นก็คือเรื่องของหัวใจ เพราะว่าตอนนี้นะ จิตใจของมาดมันได้หลงหมักหลงหักพี่นิรุตผู้เป็นพี่เขยเข้าเต็มหัวใจแล้ว คิดเห็นหน้าพี่นิรุตขึ้นมาย่ำไหนมันทำให้เรามีความสุข
ป้า
พี่นิรุตเป็นตาลาอูใจ พี่นิรุตเป็นตา
แอวดี ดี
เอามึงก็รู้น้ำ
โอ้ยจะเป็นเล่าเหตุเป็นไรทา
ว้ายมีทาไดแน่
ทาลิงหย่องต่อ
ว้ายลิงยองต่อ
หันหน้าเข้าฟ้า
ว้าย
หน้าเข้าฟ้า นางมุ่นแม่ยา นางมุ่นแม่ยา ผวาคืนสึนามิ
เฮ้ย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  น้ำมาผวาแห้งแต่อีนี่แม่กูเห็นบูทูดมึงแหม่ แต่สร้างให้อันนี้มันใส่กันบ่ได้มันทามวยได้นี่แม่น้ำ
บ่ได้ตี
เฮ้ยก็บ่ได้แล้วน้องเฮอ
อุ้ยตายฮะ
น้ำ
จ้า
ตอนนี้น้ำรู้ว่าตอนนี้จิตใจของเยนะมันบ่เป็นแต่อยู่แต่กินหรอได้ดูนี่
อ่ะมันเป็นจังไงคะคุณหนู
มักผัวเขา
มักผัวไผ่
เอาผัวเย่กูนี่แม่
มักพี่ไอ้เจ้าของ
โอ้ยมึงจะเอาแห้งไหลกูอยากอายโคตรหน่วย
ความมีแห้งบ่เคยป่านี่ไผ่
เอาอีนี่คือเอาถือใจกูแท้
ขันเฮาเอาเข่าทั้งผัวบ่ได้
ไปทางใดบ่นี่
ไปทั้งงาสิคะ
โอ้เขาทางงา
ว้ายคุณนายดุดดินหันหักคุณหนูคือสิตายนี่ค่ะ
มึงคือพาดีแต่ว่าเดี๋ยวนี้กูสงสัยอยู่อันนึงให้กูถามมึงสักก่อนเถอะ
ถามค่ะถาม
กูอยากรู้จักว่าผู้ใดคัดกรองคนขึ้นน้ำกูสะดอก
เออชักกะว่าอยู่ฉากนี้คืออยู่สวนสัตว์เขาสวนกวางนี่แม่
อันนี้นึงป่านสูงเท่าไรเลขอีนึงก็เกิดเดือนหาเนี่ยไหมเอา ตั้งแต่กูกับผู้ให้พอแห้งแล้วคือหาแต่ผู้ให้หายมาหากูแต่สะดอก
แต่ฮะ
มาเหรอตี
คุณนายมาแล้ว
โอ้ ยอีนี่แม่น้ำลายโป่งใส่กู
แต่ปั้นหนา ปั้นหนานาสงสาร
ฮะปั้นนะโอ้โอ้
ตายตาย
คุณแม่ค่ะ
หนูมาด
ค่ะแม่
อุ้ยมาต่อเลเถอะ
หน้าตาบ่สดชื่นเลยนะลูก
ตอนนี้นะพระกามาศมีเรื่องบทสบายใจค่ะแม่ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้นะพระกามาศบ่ไปปรึกษาผู้ใดๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายค่ะแม่
ลูกมาดค่ะลูกมาดค่ะถ้าหากว่าลูกมาดมีเรื่องอีหยังในใจแล้วก็ปรึกษาแม่ได้ทุกเรื่องเลยนะลูก
ทุกเรื่องเลยบอกค่ะแม่ค่ะ
ทุกเรื่อง
จิตใจของมาดในตอนนี้นะ
บอกไปเลย
มันได้หลงหมักหลงหัก ลูกชายของแม่เข้าเต็มหัวใจเราได้ด้วยนี่แม่ค่ะ
ฟังนี่หลุด
ค่ะแม่
จริงบ่ลูก
จริงเลยค่ะแม่ค่ะ แต่ว่ามันติดอยู่อย่างเดียว คือว่าถ้าบ่มีพี่วาสนาจากคนหนึ่งแล้วก็ผักกามาดคงจะสมหวังในความรักครั้งนี้ค่ะแม่
ลูกมาดค่ะลูกมาด ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอีวาสนา เดี๋ยวแม่จัดการเองลูก นี่นายปอน
ว่าจังไดครับเถ่าแก มีเรื่องยังไงพวกผมรับใส่ครับ
เฮาน่ะ สิให้เจ้า ไปจัดการกับไอ้กิติ
ไปจัดการบักกิติ
ถูกต้องแล้วก็นางวาสนาพร้อม เฮ็ดแบบใดก็ได้ ให้มันทำกับว่า มันเป็นสู้กันนะเข้าใจบ่
มันสิดีดีครับ
ดีแล้วเนาะ
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ไว้ใจพวกผมได้เลย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่